สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ วันนี้นกจะเอาตัวซิ่นที่เป็นงานเข็นให้ชมอีกแล้วมาหลากหลายสี แต่ก่อนที่จะไปชม งานซิ่นเข็น อันนี้เป็นงานเรียกงานทำมือของบ้านเรานะคะศรีสัชนาลัยสุโขทัยเราเรียกว่าเกี๊ยะดอกค่ะ อันนี้เป็นเกี๊ยะดอกลายมนสิบหกนะคะ ก็คือตัวซิ่นก็เป็นงานจกมือด้วยลายมนสิบหกผสมกับลาย เครือวันค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นงานใหม่นะคะ สีสวยมาก แล้วก็ ตัวพื้นเป็นสีส้มอิฐค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเชิง ลายมนสิบหกเห็นไหมคะ น้องสีแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้ค่ะ เวลาใส่แล้วก็ จะประมาณนี้ค่ะ ผืนนี้สวยมากและช่างก็ฝีมือดีค่ะ ดีเยี่ยมเลย นกบอกเลยว่า หาชมยากหา ให้ดูยากมาก พอเห็นผืนนี้ก็จับมารีรันให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะนี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เดี๋ยวนกให้ ให้ดูข้างในนะคะ อันนี้เป็นงานทำมือแท้ของบ้านเรานะคะ และช่างที่ ฝีมือดีๆ ก็จะหายากแล้วดูด้านในก็จะเก็บค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ จะไม่ค่อยระยงระยางมากนะคะนี่ ทำไมนกถึงบอกสังเกตดูเห็นไหมคะ ขานกตรงมาก สวยๆ วันนี้เอาผืนนี้มาให้ชมก่อนค่ะ ซึ่งเป็นซิ่นที่หายากและฝีมือดีๆแบบนี้ก็หาชมได้ยากนะคะ วันนี้นกเอา ซิ่นเข็นนะคะ หลากหลายสีมาให้ชมกันอีกแล้ว อันนี้เป็นตัวซิ่น ตัวซิ่นซึ่งเอาไปต่อกับอ่า ตีนจกได้ แต่โดยปกติตีนจกบ้านเราจะคัดซิ่นที่ตรงนี้มีจกหัวจกท้ายนะคะ เพื่อให้ซิ่นดูมีคุณค่าและราคามากขึ้น อันนี้ก็สามารถไปต่อกับเชิงจกยกได้ค่ะ เชิงจกยกแล้วก็ เอาไปต่อหัวแดง ตีนแดงได้นะคะ อันนี้เป็นงานซิ่นเข็นบ้านเราวันนี้นกมีหลากหลายสีมาให้ชมกันเลยค่ะนี่เลยค่ะ เดี๋ยวค่อยๆดูนะคะ ใครสนใจแบบไหนสามารถทักได้นะคะ ก็คือสามารถให้นกต่อเป็น หัวแดงเชิงแดงได้หรือไปต่อเชิงซิ่น ให้ได้ค่ะ อันนี้เชิงยกนะคะ อันนี้ผืนแรก อันนี้จะเป็นโทนสีสีม่วงเข็นกับสีดำนะคะ แล้วก็มีริ้วสีเหลืองทองค่ะ มองไกลๆก็จะเป็นแบบนี้ ดูใกล้ๆก็เห็นไหมคะ เสร็จเป็นสีม่วง ม่วงเล็บมะปราง แล้วก็เข็นกับสีดำนะคะ ผืนแรกนี้ค่ะ ชมพูม่วงเล็บมะปราง อันนี้เป็นสีม่วง ม่วงเหมือนกัน อันนี้ เฮ้ยขอโทษค่ะ อันนี้ไม่ใช่ม่วงค่ะ อันนี้ก็จะออกเป็นสีม่วงแต่เกิดจากสี สี น้ำเงินค่ะ น้ำเงินเข็นกับสีเทาค่ะ น้ำเงินเข็นกับเทาสวยนะคะ สังเกตดูริ้วน้องจะเห็นชัดเจนมาก แล้วก็มีริ้วสีเหลืองทองนะคะ ซึ่งถามว่าสองผืนนี้ ริ้วสีเหลืองทองเหมือนกันแต่ขึ้นอยู่กับอ่าตัวซิ่นนะคะว่าริ้วมันจะเด่นหรือว่าไม่เด่นขนาดไหน อันนี้ด้วยความที่ตัวพื้นสีเข้มริ้วเลยเด่น แต่อันนี้ตัวพื้นสีอ่อนนะคะ ริ้วก็เลย ไม่เด่นชัดเหมือนผืนนี้ ซึ่งเป็นงานซิ่นเข็นเหมือนกันสังเกตดูลายใกล้ๆนะคะ น้องก็จะเป็นลายแบบนี้เลยค่ะ อ่ะพื้นที่สามนะคะ ที่มาชมอันนี้เป็นสีชมพู ชมพูเข็นกับสี เขียวมิ้นท์ค่ะ แล้วก็ริ้วริ้วเดียวกันนะคะ ริ้วสีเหลืองทองค่ะ เห็นไหมคะนกให้ดูใกล้ๆนะคะ ลายการที่ซิ่นเข็นก็คือการเอาซิ่น ด้ายสองด้ายเนี่ยมาปั่นเป็นเกลียวก่อนค่ะ ปั่นเป็นเกลียวค่ะ ที่นี่เรียกว่า เข็นค่ะ ปั่นเป็นเกลียวแล้วค่อยเอาไปทอค่ะ งานก็จะยากนิดนึงแล้วก็จะออกมาเป็นลายเล็กๆแบบนี้ซึ่งเป็นลายเอกลักษณ์ของซิ่นเข็นก็จะสวยค่ะ แล้วอันนี้สีนี้ก็สีดูแปลกนะคะ จะออกสีเข้มๆเห็นไหมคะ คล้ายๆกับดำๆหรือน้ำตาล แต่อันนี้เกิดจากสีแดงเข้มๆนะคะ เข็นกับสีเขียวมิ้นท์หรือเขียวมะกอกค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีริ้วสีเหลืองทองแบบนี้ ลองให้ดูลายใกล้ๆค่ะ น้องก็จะสวยค่ะ นี่ก็สวยค่ะ สีดูคลาสสิกค่ะ ใส่ได้นานค่ะ ใส่ไม่เบื่อนะคะ สีแบบนี้ แล้วนี้ อันนี้จะเป็นที่นี่จะเป็นเขียวเขียวขี้ม้าซึ่งสีจะไม่เข้มแบบในวิดีโอนะคะ สีน้องจะอ่า สีจะ ไม่สว่างเท่านี้นะคะ จะเป็นเขียวขี้ม้า เห็นกับสีดำนะคะ สังเกตดูลักษณะของซิ่นเขาก็จะมีลายเล็กๆเหมือนก้างปลานะคะ หรือลายหางกระรอกแบบนี้ค่ะ ซึ่งแต่ละผืนที่น้องมาให้ชมเนี่ยเป็นงานทอมือนะคะ เป็นงานทอมือ แล้วก็เนื้อแน่นใส่นานแล้วซิ่นลักษณะนี้คือนกจะบอกว่าอ่าเครื่องไม่สามารถลอกเลียนแบบแน่นได้นะคะ เพราะว่าเกิดจากการปั่นไกลค่ะ ซึ่งเครื่องไม่สามารถทำได้ อันนี้เป็นโทนสีฟ้านะคะ สองเฉดสีที่มาให้ชมนะคะ จะเป็นฟ้า อันนี้จะเป็นโทนฟ้าน้ำทะเล อันนี้จะเป็นฟ้าเขียวนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้ สามารถจับจองได้นะคะ โทรมา อยากได้ตัวซิ่น ถามว่าไปตัดเสื้อได้ไหม บางคนเอาไปตัดเสื้อ แต่ว่าหน้ามันจะแคบนิดนึงค่ะ หน้ามันก็นี่ค่ะ จะแคบประมาณสัก ห้าสิบเซนหกสิบเซนประมาณนี้ค่ะ แต่เอาไปประยุกต์ถามว่าผืนหนึ่งพอตัดเสื้อไหมไม่พอค่ะ ก็ไปประยุกต์กับผ้าสีพื้นที่นี่ที่เอามาตัดนะคะ ก็คือเอาอันเนี้ยไปตัดใส่กับผ้าสีพื้นที่เป็นโทนฟ้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ เอาไปโทนเอาไปโทนเดียวกันอะไรเงี้ย ก็เอาไปได้หรือใครจะเอาไปใครที่ชอบแบบนุ่งธรรมดา นุ่งบ่อยๆ หรือนุ่งอยู่กับบ้านนะหัวแดงเชิงแดงก็เก๋ค่ะ ซึ่งที่นี่ก็ใส่กันเป็นประจำค่ะ หรือใครจะต่อเชิงจกก็แล้วแต่สามารถเลือกลายได้เลือกสีได้ ใครที่ชอบผ้าสุโขทัยนะคะ นกฝากกดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นกเลยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามเพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัย by คุณนกด้วยนะคะ ถ้าไงคลิปนี้นกฝากผ้าสุโขทัยสวยๆ หรือสนใจอยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยนกยินดีให้ข้อมูลนะคะ แล้วก็ใครที่มีผ้าแล้วไม่มั่นใจเป็นผ้าสุโขทัยก็มีลูกค้าเคยมาสอบถามนกแล้วส่งภาพมาให้ชมค่ะ นกก็ยินดีให้ข้อมูลเท่าที่นกจะให้ได้ค่ะ ถ้าไงคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย